มันเป็นการฝึกตนให้เป็นคนอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนดูตั้งแต่อิริยาบททั้งแต่เป็นคฤรืหัดอยู่นั่งก็ไม่ค่อยได้นั่งระเพียบเรียบร้อยอะไรเลยนั่งก็ นั่งตามสบายส่วนมากก็นั่งเก้าอี้กันสมัยทุกวันเนีย <c oughs> หรือว่านั่งคัดสมาธิอะไรตามชอบใจเมื่อเราเข้ามาบวดอะไรอย่างนี้เรามาฝึกหัดอิริยาบถนั่งก็เป็นระเบียบเรียบร้อยอย่านนี้นะ เป็นอาการแสดงความเคารพต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เมอจะเดินเหินไปมาทางไหนก็ต้องนมัสะวรงไม่เสียกิริยามารยาทกระโดดโลดเต้นเหมือนอย่างเครือหัดนั่นก็ไม่ได้อย่างนี้นะางการบวชมันดี เป็นการฝึกขัดให้เป็นคนรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนไอ้คนแข็งกระด้างนั่นไม่ค่อยมีใครชอบสังคมเขาก็ไม่ชอบท่านบางคนไม่ได้ฝึกตนนะเมื่อเข้าสังคมแสดงกิริยาการแข็งกระด้างกระเดืองไม่อ่อนน้อมถ่อมตนทำให้คนหลายเขารังเกียดเอา ไอ้ดิมันถือดีมันอวดดีพออย่างนี้เนี่ยคนแข็งกระด้างเนี่ยมกกักจะได้ประสบอันตรายเนี่ยมีข่าวลงในหนังสือพิมพ์บ้างวิทยุบ้างอยู่ไววบ่อยเมื่อพี่นาดูแล้วมันก็เกิดจากการที่ไม่ได้อบรมฝึกฝนกายวาจาใจให้อ,อนน่อนโยนอ่อนน้อมนี่แหละเลยฝึก ไม่ฝึกตนลปล่อยให้กิเลสมันส่งเสริมจิตใจแข็งกระด้างกระเดืองเมื่อใจกระด้างแล้วอาการกายวาจามันก็กระด้างไปตามกันเป็อย่างนั้น <c oughs> มันไม่มีทางอ่อนโยนอันนี้แข็งต่อแข็งประทะกันเข้ามันก็ทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทเข็นฆ่ากันตายเยอะแยะ ก็เพราะความไม่อ่อนน้อมถ่อมตนต่อกันและกันนี่แหละเป็นมูลเหตุให้เกิดขาตกรรมต่างๆนานาชีวิตสมควรจะอยู่ไปนานสร้างบุญกุศลความดีให้เจริญขึ้นในตนก็ไปไม่รอดเพราะความไม่ได้ฝึกตนปล่อยให้เป็นแข้งกระด้างกระเดื่อง ในอ,อย่างนี้นะพากันพิจรารณามันเห็นโทษของความแข็งกระด้างกระเดืองเหล่านี้เมื่อเห็นโทษแล้วเราก็จะมาภาคภูมิใจในการที่เราได้เข้ามาบวชและได้มาฝึกตนให้เป็นคนอ่อนน้อมอ่อนโยนด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยทางจิตใจก็ดีมูนี่ ถ้าอยู่ไม่ได้ในศา,าสนาศึกออกไปก็จะรู้จักรลบรู้จักหลีกจากความชั่วทั้งหลายได้เห็นคนอื่นทำชั่วแข้งกระด้างกระเดืองตนก็ไม่ทำตามเขาเพราะตนได้ฝึกผลตนมาตอนเป็นนักบวชนี่ เห็นเขาดื่มเหล้าเมาสุราก็ไม่ปาถนาพอได้พิจารณาแล้วเห็นโทษของมันมาตอนเขามาบวชเรียกว่าถ้าผู้ใดไ,ดไม่ประมาทในคำสอนของพระเจ้าแล้วการบวชนี้นับว่าทำให้คนเราดีขึ้นเยอะแยะเลยแล้วก็มีชีวิตยอยู่ปราศจากเวรภัยศัตรูต่างๆ เพราะว่าเมื่อเป็นนักบวชนี่ยอมพิจารณาเห็นความเบียดเบียนการเป็นทุกข์ในโลกความไม่อ่อนน้อมถ่อมตนนี่เป็นภัยต่อชีวิตยอย่างร้ายแรงเมื่อผูใ้ใดพิจารณาเห็นอย่างนี้แนละ้วมันก็หวางตนลงไม่กระด้างกระเดื่อง ชีวิตของผู้นั้นก็ปาศจากเวรภัยศัตรูคอยจองร้างจองผลานเพราะว่าตนสำรวมกายวาจาใจอยู่ไม่ได้อิจฉาเบียดเบียนใครไม่ได้ทำใครเป็นทุกข์เดือดร้อน <c oughs> นี่มันดีอย่างนี้ละการบวชอย่งว่าให้พากันเข้าใจผู้ที่ไม่ได้บวชเมื่อได้เข้ามารักษาศีลห้าหรือศีลโอวสถ เข้าไปอย่างนี้มันก็ได้ฝึกกายวาจาใจอ่อนน้อมอ่อนโยมอ่อนโยนต่อศีลต่อธรรมไปมันก็เรียกว่าเป็นผู้ที่อยู่คลองเรื่อนก็อยู่โดยความสุขสวัสดีไม่มีเวรไม่มีภัยเอาตัวรอดจากเวรจากภัยต่างๆได้ีให้พากันพิจารณาให้มันเห็น คุณค่าแห่งคําสอนของพระพุทธเจ้านี่มีเป็นอนเนกประการสำหรับผู้ที่ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติตามจริงๆอันกิเลสตัณหามันจะเบาวางอ,อุปจากกิจใจได้ก็เพราะความฝึกตัวให้เป็นคนเคารพรบน้อมอ่อนโยนอ่อนน้อมนี่แหละ เป็นบทบาทเบื้องต้นก่อนเลยก่อนอื่นนะนนเมื่อทิฏฐิมานะความแข็งกระด้างต่างเหล่านั้นมันบรรเทาลงแล้วไอ้กิเลสอื่นๆมันก็เบาบางลงไปตามกันนะมันเป็นอย่างนั้นถ้าหากว่าทิฏฐิมานะอันนี้มันยังแข็งกระด้างอยู่มันยังมีกำลังมากอยู่ในจิตใจของคนเราแล้วก็กิเลสอื่นๆมันก็พลอยมากไปตามกันเลย ข้อนี้เราวก็ต้องพิสูจน์ให้มันเห็นด้วยตนเองถ้าไม่พิสูจน์ให้เห็นด้วยตนเองมันก็จะไม่ยอมเชื่อและปฏิบัติตาม,อมเอง <c oughs> วามเป็นผู้ไม่รู้ธรรมของจริง อันนี้เดีมันเป็นปัญหาใหญ่โตที่เราต้องแก้ไขกันอยู่เรื่อยไปโลกมนุษย์เราเนี่ยมันเบียดเบียนกันต้องได้ตรากฎหมายออกบังคับถึงกขนั้นมันก็ยังไม่ฟังมันยังไม่กลัวกฎหมายไม่กลัวโทษไม่กลัวคุกคาตารางังยอมร่วมกฎหมายไปเขาจับได้ก็เอาไปติดคุกติดตาราง ไม้จะทนทุกทรมานอยู่ในตารางมันก็ไม่ไม่ไม่ค่อยจะละพยศอะไรนะส่วนมากนะเพราะว่ามันไม่รู้ทำเราะันทุกวันนี้ทางการยึดในมนมนพระไปแสดงธรรมในคุกในตารางบางแห่งไปหัดให้นักโทษนั่งสมาธิภาวนา ก็รู้สึกว่าได้ผลสมควรผู้มีปนิสัยมันก็นั่งสมาธิใจสงบลงได้นี่เมื่อมันได้ฝึกผลจิตใจได้อย่างนี้นะพ้นจากคุกไปก็อาจจะกลายเป็นคนดีไปได้เพียงแต่ปฏิตคุกอยู่เฉย,เ,ยเมื่อมีการอบรมทางจิตใจนี่มันยากอยู่ดอกมันจะหายะโยชน์อะไรนะ ออกจากคุกไปแล้วก็ไปทำชั่วของเก่านั่นแหละอีกบางคนต้องเข้าไปติดคุกตั้งสองสามครั้งก็มีเพราะฉะนั้นจึงว่าธรรมะนี่แหละเป็นเครื่องกรอมเก่าขัดเกลาจิตใจของคนเราดีกว่ากฎหมายทั้งหมดในโลกอันนี้นั่งนั้นน่ะพระศาสดาของเรา อุบัติบังเกิดขึ้นมาในโลกพระองค์ฝึกผลคนเป็นจำนวนพันพันหมืนม่นหมื่นพระองค์ไม่ได้ใช้อำนาจบาดใหญ่อะไรเลยไม่ได้ลงอาญ,ญาแก่ผู้ใดถ้าใครทำผิดบทบัญญัติที่พระองค์บัญญัติไว้ยอย่างร้ายแรงอย่างนั้นก็ให้ออกจากหมู่ไปซะเท่านั้นแหละ อยาไปอยู่กับมูมีเท่านั้นก็ให้ศึกไปครองเรือนตามเดิมซะนี่การลงโทษของพระองค์ไม่มีคุกคาตารางอะไรเลยพระองค์อาศัยธรรมะที่พระองค์เจ้ารู้แจ้งเห็นจริงนั่นหลงทรงแสดง ความจริงให้ผู้ฟังได้ฟังผู้ฟังนั้นได้มีบุญวาสนาได้อบรมตนมาแต่ก่อนได้เคยฟังทำมาอย่างนี้พอพระองค์เจ้าทรงแสดงทำเกี่ยวกับความจริงของชีวิตผู้ฟังมันก็ฟังไปพิจารณาเห็นตามไป บางท่านก็เลยบรรลุพ้นจากกิเลสตัณหาไปได้ในขณะฟังธรรมในบนรรลุโลกุตระธรรมแปลว่าธรรมเหนือโลกเช่นนี้คนไอพระสาวกเหล่านั้นหรือว่าทายกไยรกาเหล่านั้นได้เห็นธรรมของจริงแล้วยิ่งเคารพภาษาตรดา มากขึ้นไปเรื่อยๆไม่มีทางที่จะประมาทเลยนี่แหละพระศา,าสดาทรงทรมานสัตว์โลกไม่เหมือนอย่างชาวโลกเขาทรมานคนอันนั้นผู้ใดประพฤติผิดกฎหมายที่เขาตั้งไว้แล้วก็จับไปฟ้องลงศาลก็ตัดสินติดคุกติดตารางทรมานตนมีเจ้าหน้าที่ควบคุม ให้ทำการทํางานไม่มีอิสระในตัวเลยได้รับทุกทนทรมานนี่โลกเขาลงโทษคนผู้ทําผิดแต่พระศาสดานั้นไม่เป็นอย่างนั้นพระองค์แสดงธรรมบัญญัติเขาอยู่ในห้ามให้ประพฤติถ้าหากว่าไปประพฤติล่วง วินัยขั้นต่ำก็เอาให้รู้เห็นโทษของตัวเองตอนได้ร่วงแล้วขอแสดงต่อหน้าภิกษุและในรูปนึงแล้วก็พ้นโทษนั้นไปได้แต่ถ้าหากว่าไปคิดเห็นว่าเอา้าเราร่วงละสิกขาบทนี้เมื่อร่วงไปแล้วเอาไปแสดงอย่างนี้บ่อยๆไม่มีทางพ้นอันนั้นนะเพราะว่ารู้แล้วผืนทำลงอื มันก็เป็นโทษบ่อยๆอยนั่นแหละไม่ใช่ว่ามันจะละได้มันจะลดมันจะหมดโทษเมื่อใดคำแสดงอาบัต้วก็ว่าไปยอมสารภาพต่อหน้าพี่เพื่อนพีพพพพ่สุขผมได้ต้องโทษอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วขอแสดงต่อท่านมันนี้ทานผู้เล่าก็ว,าว่าท่านเห็นโทษเจ้าของแล้วหรือเห็นแล้ว เมื่อถ้าเหน็นทของทนแล้วต่อไปให้สำรวมระวังนะอย่าไปล่วงอีกแล้วก็รับดีแล้วต่อไปข้าพเจ้าจะสำรวมระวังจะไม่ล่วงอีกวันนี้ถ้าหาวตนไปเจตนาล่วงอย่างนั้นมันก็ไม่พ้น,นแสดงอาวัตก็ไม่พ้นจากบาปจากโทษนั้นท่านเพราะว่ารู้แล้วขืนทำลงนะแม้เป็นกระไรหัดก็เหมือนกัน อาไปล่วงศีลวันนี้แล้วพรุ่งนี้ไปสัมทานใหม่สัมทานศีลแล้วมันรักษาในวันเดียวหนึ่งไปล่วงล่วงแล้วไปสัมทานใหม่อย่างนี้ไม่มีทางมันจะพ้นจากบาปจากโทษนั้นน่นนะคนไม่ได้ <c oughs> เพราะว่าผู้นั้น,นมีมายาอยู่ในใจมีเล่ห์เหลี่ยมหวังว่า จะออกจากโทษนั้นนนั้นด้วยการทำอย่างนั้นความจริงเนี่ยมันผิดจุดมุ่งหมายที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้จุดมุ่งหมายก็คือว่าเมื่อตอนได้พลัง้งพลาดได้ล่วงเกินไปแล้วรู้ตัวแล้วก็ตั้งใจสำรวมระวังต่อไปไม่ล่วงอีกเช่นนั้นโทษมันจึงค่อยหมดไปได้เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น,นะให้สังเกตดู ah: พระองค์แสดงเพื่อให้ผู้ฟังได้เห็นโทษว่าเป็นโทษจริงๆอย่างนั้นให้เห็นด้วยตนเองแสดงคุณให้เห็นว่าเป็นคุณจริงๆเป็นคุณความดีจริงๆ ให้มันเห็นแจ้งประจักษ์ด้วยตนเองความมุ่งหมายของพระศาดา,ษา,ษาไม่ใช่ว่าพราะองค์จะสอนให้เชื่อทตามากันไปโดยที่ผู้ฟังไม่รู้จริงในใจเลยอย่างนี้พระองค์ไม่ได้มุ่งหวังอย่างนั้นไม่เหมือนอย่างลทัทธิอื่นลทัทธิอื่นเขาเพียงแต่ว่าขอให้เชื่อต่ตามากันไปแล้วก็ใช้ได้อันนี้ไม่เป็นอย่างนั้น อ,องค์นี้นำพมสอนให้ผู้ฟังได้พิจารณาประพฤติปฏิบัติโน้มจิตใจของตนลงสู่ธรรมะให้ได้จริงๆจนว่าขจัดกิเลสออกจากหัวใจได้จนเกิดงานรู้แจ้งว่ากิเลสอย่างนี้ได้หมดไปจาก,กจิตใจของเรานี่จนรู้ชัดโดยตนเองอย่างนั้นและกิเลสอย่างนี้ยังอยู่ยังไม่หมดก็รู้อย่างนี้นะ ก็ประสงค์ของพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเพื่อให้ผู้ฟังได้รู้เองเห็นเองในเรื่องผิดเรื่องถูกขึ้นมาได้ตนเองอย่างนี้ดังนั้นนะให้พึ่งพากันเข้าใจจุดมุ่งหมายแห่งคำสอนของพระพุทธเจ้าเมื่อความว่าเมื่อพระองค์แนะนำสั่งสอนแล้ว ให้ลงมือประพฤติปฏิบัติด้วยตนเองไม่มีใครจะช่วยตนเองได้ช่วยกำจัดกิเลสบาปธรรมออกจากกิจใจนี่นะไม่มีใครช่วยได้เลยต่างคนต่างฝึกตนเองเข้าไปพิจารณาเห็นโทษของกิเลสบาปธรรมต่างๆด้วยตนเองวันนี้ มัณีกิเลสบาประธรรมทั้งหลายก็จิตดวงนี้เป็นผู้สร้างขึ้นมาเป็นผู้ปรุงผู้แต่งขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราจะไม่ให้คนอื่นมาช่วยขับไล่กิเลสออกให้นี่มันไม่ได้เพราะตัวเองสร้างมันขึ้นมาตนเองเห็นโทษของมันแล้วก็ละมันเองแต่ว่ายังไม่เห็นโทษมันตราบใจก็จะต้องสั่งสมมันอยู่อย่างนั้นแหละไปแม้ใครจะว่ากล่าว ตักเตือนอย่างไรมันก็ไม่ยอมลดละเพราะมันยังชอบใจอยู่เป็นอย่างนั้นมันยังชอบใจกิเลสอย่างนั้นอยู่แม้จะไปตกนรกหมกไหมก็ยอมเพรานะน่ะถ้าจิตใจมันตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลสแล้วเนี่ยมันยอมทุกอย่างไปเลยมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราเป็น บริษัทของพระพุทธเจ้าทแท้ๆนะอย่าไปยอมให้กีเลตมันฉุดคล้าไปในทางที่เสียหายทางต่ำเพราะว่าพุทธะไปว่าผู้รู้ผู้ฉลาดนี่นะแตเราภาวนาพุทโธกันอยู่เรื่อยไปพุทโธไปว่าผู้วานแล้วผู้ตื่นแล้ว วันนี้จุดมุ่งหมายที่ท่านสอนในภาวนาพุโทโธก็เพื่อที่จะให้จิตใจมันเบิกบานเพื่อให้ตื่นตัวว่ากิเลสตัณหารนี่เป็นศัตรูของชีวิตนี่อย่างจริงจังศัตรูภายนอกนั้นไม่เท่าไรหรอกศัตรูภายในคือกิเลสเนี่ยสำคัญมากให้มันเห็นแจ้งประจักษ์ด้วยตนเองอย่างนี้นะ เมื่อผูใ้ใดเห็นว่ากิเลสที่เป็นศัตรูถอดตนเองก่อทุกข์ก่อยากให้ตัวเองมาในสงสารนับชาติไม่ถ้วนกับกิเลสนี่แหละ okay. ถ้าว่เราได้โอกาสอย่างนี้แล้วไม่เพียรละมันมันก็จะก่อทุกข์ให้ล่ำไปอยู่อย่างนี้แหละดีไม่ดีผู <c> ้ <oughs> เป็นนักบวชมาแล้วขี่ขานทำความเพียร เอาชนะกิเลสยาวนั้นไม่ได้จิตใจมันก็หวนกลับไปครองเรือนอีกกระตกเป็นทาสของตัณหาต้องไปหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยงตัวเองทนทุกข์ทรมานอยู่ในโลกนั้นอีกนอกจากหาอยู่หาก,กินแล้วก็ก็ต้องไปทำบาปเข้าไปอีกคบเพื่อนเกเรต่างๆนานาเข้าไป เลยกลายเป็นคนเสียคนมืดบนอนตการไม่เห็นโทษของบาปกรรมความชั่วร้ายต่างๆหมดนี้นะนี่แหละผู้ที่ตกอยู่ใต้อำนาจของกิเลสตัณหาแล้วมันยากที่จะตั้งตัวให้เป็นคนดีที่จะมาชำล่ตนให้ของใสเบิกบานเหมือนอย่างเราภาวนาพุทโธนี่นะ เคยวอาผู้บานแล้วจิตใจจะเบิกบานอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้เพราะกิเลสมันเป็นเรื่องของความเศร้าหมองเป็นของสกโปกกิเลสนี่นะไม่ใช่ของสะอาดเพราะฉะนั้นเมื่อมาหุ้มห่อจิตใจมันยังทําใจนี่ให้เศร้าหมองปกติใจนี่มันสะอาดอยู่แล้วของใสาตามธรรมชาติพระพุทธเจ้าแสดงไว้นะทีนี้พอ ใจที่ไม่ฉลาดแล้วมันสร้างกิเลสขึ้นมาหุ้มห่อตัวเองเข้าไปก็ทำให้ตัวเองเศร้าหมองขุนมัวลงไม่รู้จักว่าบุญคุณโทษประโยชน์แล้วไม่ใช่ประโยชน์อะไรแล้ววะนี่นั่นก็เมื่อจิตใจเป็นอย่างนั้นมันก็มัเก็ะทำชั่วมากกลัวทำดีนี่นะดังนั้นพากันเห็นโทษของกิเลสต่างๆเหล่านี้ ไม่มีใครแล้วจะมาช่วยเราได้มาถึงตอนนี้นะทุกคนต้องช่วยตัวเองต้องเห็นโทษของกิเลสตัณหานี่พาให้ตนเป็นทุกข์มาในสงสารมากมายนี่ต้องเห็นด้วยตนเองผู้อื่นเห็นให้ไม่ได้ตัวใครตัวเราเมือ่อผู้ใดเห็นโทษของกิเลสแล้วก็ไม่ประมาทแลววันนี้ตั้งความเพียรความพยายาม ละกิเลสไปเรื่อยๆจนวกว่ามันจะหมดจะสิน้นไอ้ผู้อื่นเพ่กก็ช่วยเราได้เพียงข้างมียงคราอย่างนี้แหละอย่างที่เรามาชุมนุมกันในศา,าลาก็ได้แนะนำตักเตือนบอกอุบายวิธีละกิเลสตัณหาให้เมื่อผู้ใดจำอุบายเหล่านี้ได้แล้วไปลงมือปฏิบัติตาม มันก็ยอมจะเป็นไปไม่มากก็น้อยหลยยอมได้รับผลนะทำให้กิเลสเบาบางลงไปอย่างเช่นแสดงว่ากิเลสตัณหาความโลภโกรธหลงก็ดีบุญกุศลต่างๆก็ดีมันมีใจเป็นใหญ่เป็นประธานอย่างนี้นะถ้าใจชอบทางบุญกุศลแล้วมันก็นอกไปทางบุญทางกุศล มันก็นละกีเลสบาปธรรมออกไปเรื่อยๆเ,เมื่อมันไม่ชอบทางบาปอากุศลต่างๆแล้วน้อมใจไปทางบุญกุศลใจมันก็เบิกบานผ่องใสไปเรื่อยๆนึกว่าบุญบาปมันมีใจเป็นประธานเมื่อใจน้อมไปทางไหนใจสร้างบุญกุศลขึ้นมาบุญกุศลก็มาทำใจนี้ให้ผ่องใสเบิกบานได้ อย่างนี้แหละถ้าใจชอบบาปอากุศลน้อมไปในทางบาปอากุศลสร้างบาปอากุศลให้เกิดขึ้นอย่างนี้บาปอากุศลเกิดขึ้นหุ่มหมอจิตใจนี่ก็เศร้าหมองขุนมัวไปก็เลยกลายเป็นคนเรียกว่าคนอาภัพไม่มีวาสนาที่จะหลุดพ้นจากกิเลสาปธรรมไปได้ เพราะว่าไม่มีปัญญาที่จะละกิเลสมารทมเหล่านั้นออกจาก,กจ,จิตใจชีวิตมันก็มีแต่ตกต่ำมีแต่ตสเสวยทุกข์ทรมานเรื่อยไปอย่างนั้นเนี่ยเนี่ยเพราะฉะนั้นอย่าไปเพ่งเลงอย่างอื่นเลยให้เพ่งดูจิตดวงเดียวเท่านี้แหละให้สังเกตดูจิตดวงนี้เท่านั้นเนี่ย มันสร้างกิเลสอะไรขึ้นมาบ้างหรือมันไม่สร้างตัวเองสังเกตตัวเองก็รู้ได้แต่ถ้าตนเองมีสสมาที่จิตอยู่เสมอมีสติสมัมปชัญญะประคองจิตนี้ให้สม่ำเสมออยู่อย่างนี้มันก็ไม่ได้สร้างกิเลสบาปพรรมอะไรขึ้นมานี่แต่มัน มีความรู้ความเห็นที่เคยได้อบรมปัญญาให้เกิดมีขึ้นเห็นทุกสิ่งทุกอย่างมีความเกิดขึ้นแล้วแปรปวนแตกดับไปอยู่อย่างนั้นไม่มีอะไรเป็นตัวเป็นตนถ้าความเห็นมันปรากฏในขึ้นมาขั้นนี้แล้วมันก็เลยบาปมักกรรมความชั่วร้ายต่างๆนั้นมาแล้วจิตนะมันมาถึงขั้น กิเลสส่วนละเอียดที่ท่านเรียกว่าอัตสมิมานะความถือตัวถือตนถือเราถือเขาความถือขันธ์หอาเป็นตัวเป็นตนเนี่ยมาเนี่มีแต่มาทำลายความเห็นอันนี้นะให้มันระงับดับลงไปอย่าให้ความเห็นที่ว่าร่างกายขันธ์ห้านี่เป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาให้ความรู้ความเห็น ทิวาธาตุสี่ขันห้านี้ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาไม่ใช่ตัวตนเกิดขึ้นมาแทน mm. แล้วก็รักษาความรู้ความเห็นอันนี้ให้เป็นหลักไว้เมื่อเหตุอะไรมาถึงเข้าก็รู้เท่าทันเหตุนั้นนั้นว่ามันมีความเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปไม่มีอะไรเป็นแกน่เป็นสารไม่ถือมั่นไวในใจ mm. เมื่อเป็นเช่นนี้ความทุกข์ทางใจแต่ละวันแต่ละคืนมันก็ไม่มีก็เลยเป็นคนห่างไกลจากทุกข์เพราะว่าละเหตุแห่งทุกข์เรื่อยไปอารมณ์ใดเรื่องใดที่มันจะก่อให้เกิดทุกข์ใจเรารู้ทันมันละเราละมันเรื่อยไปอย่างนี้นะแล้วใจมันจะเป็นทุกข์ได้ยังไงวบนี้มันก็ไม่ทุกข์เลย ที่ใจเป็นทุกข์ก็เพราะว่ามันยึดอารมณ์ที่มีพิษต่างๆไว้ไม่ยอมละไม่ยอมปล่อยวางมันถึงได้เป็นทุกข์ใจนี่นะดังนั้นให้พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติตามคำสอนของเจ้าที่นำมาเนะนำสั่งสอนนี้